ในเส้นทางแห่งการดำเนินชีวิตอันประเสริฐตามหลักมงคล สามสิบแปด ประการ หากการฟังธรรมและสนทนาธรรมตามกาลช่วยเปิดประตูแห่งปัญญา มงคลข้อที่ ยี่สิบแปด ก็เปรียบเสมือนพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดในการก้าวผ่านอุปสรรคทั้งปวง นั่นคือ มงคลข้อที่ ยี่สิบแปด ความเพียรเผากิเลสตปะ ความเพียรเผากิเลสตปะคืออะไร ตปะ ตะปะ หมายถึงความเพียรพยายามอย่างแรงกล้าที่จะขจัด บำบัด หรือเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีงามทั้งหลายออกจากจิตใจ ซึ่งในที่นี้คือกิเลส ได้แก่ โลภะ ความโลภ โทสะ ความโกรธ โมหะ ความหลง และอนุสัยกิเลสทั้งปวงที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตใจ ความเพียรเผากิเลสไม่ใช่การทรมานตนเองให้ลำบาก แต่เป็นการทำความเพียรในการละอกุศลธรรม และสร้างเสริมกุศลธรรมให้เจริญงอกงามในจิตใจอย่างไม่ย่อท้อ เป็นความเพียรที่มุ่งตรงไปที่การชำระล้างจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อให้พ้นจากความทุกข์และเข้าถึงสันติสุขที่แท้จริง ความสำคัญของความเพียรเผากิเลสตปะ ความเพียรเผากิเลสเป็นรากฐานสำคัญของการปฏิบัติธรรมทุกแขนง เพราะหากปราศจากความเพียรนี้แล้ว การศึกษาธรรม การฟังธรรม การสนทนาธรรม หรือแม้แต่การเจริญสติปัญญา ก็อาจไม่เกิดผลอย่างแท้จริง อานิสงส์ของตปะมีมากมายดังนี้ เป็นเครื่องมือขจัดกิเลส กิเลสเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทั้งปวง ตปะคือพลังที่จะช่วยให้เราสามารถต่อสู้กับกิเลสที่เกิดขึ้นในใจได้ ไม่ว่าจะเป็นความโลภที่เข้าครอบงำ ความโกรธที่ปะทุขึ้น หรือความหลงผิดที่บดบังปัญญา สร้างความเข้มแข็งทางจิตใจ การเผากิเลสไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ความอดทน อดกลั้น และความมุ่งมั่นอย่างสูง เมื่อเราฝึกฝนความเพียรนี้อย่างต่อเนื่อง จิตใจของเราก็จะเข้มแข็งขึ้น ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยุหรืออุปสรรคต่างๆ นำไปสู่ความบริสุทธิ์แห่งจิต เมื่อกิเลสถูกเผาผลาญหรือลดน้อยลง จิตใจก็จะเบาสบาย สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใสขึ้น ทำให้สามารถรับรู้และเข้าใจธรรมะได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เป็นรากฐานของการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นการเจริญสติปัฏฐาน การเจริญสมาธิ หรือการพิจารณาธรรม ล้วนต้องอาศัยความเพียรอย่างไม่ย่อท้อ ตปะจึงเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนการปฏิบัติธรรมให้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง สร้างพลังแห่งความมุ่งมั่น ความเพียรเผากิเลสสร้างพลังแห่งความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคหรือความทุกข์ยาก เป็นแรงผลักดันให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าในเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ นำไปสู่ความสงบและอิสรภาพ เมื่อจิตปราศจากกิเลสที่เข้ามารบกวน ย่อมเกิดความสงบภายใน และเป็นอิสระจากเครื่องผูกมัดทั้งหลาย นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง รูปแบบของความเพียรเผากิเลสตปะ ตปะมีหลายรูปแบบ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การทรมานตนเองอย่างที่บางคนเข้าใจ แต่เป็นการเพียรพยายามในทางที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ เพียรระวังไม่ให้บาปอกุศลเกิดขึ้น เช่น การมีสติระวังไม่ให้ความคิดชั่วร้าย ความโลภ ความโกรธ ความอิจฉาริษยาเกิดขึ้นในใจ เพียรละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว เมื่อบาปอกุศลเกิดขึ้นแล้ว ต้องมีความเพียรในการละทิ้ง ไม่ปล่อยให้มันครอบงำจิตใจ เช่น เมื่อโกรธก็ต้องเพียรระงับความโกรธนั้นด้วยเมตตา เพียรสร้างกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น เช่น การเพียรเจริญเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เพียรทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เพียรรักษากุศลธรรมที่เกิดแล้วให้ตั้งมั่นและเจริญยิ่งขึ้น เช่น หมั่นเจริญสติอยู่เสมอ หมั่นทำบุญอยู่เป็นนิจ นอกจากนี้ ตปะยังรวมถึงการฝึกฝนตนเองในด้านต่างๆ เช่น ความอดทนอดกลั้น อดทนต่อความหนาว ความร้อน ความหิว ความกระหาย ความเจ็บป่วย คำนินทา หรือคำสรรเสริญที่ไม่ยึดติด การลดความเห็นแก่ตัว เพียรลดทิฏฐิมานะ ความถือตัวถือตน ความเห็นแก่ได้ การเจริญสติและสมาธิ การเพียรทำสมาธิ เดินจงกรม นั่งสมาธิอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้จิตมีกำลังเผากิเลส การศึกษาและพิจารณาธรรม การเพียรศึกษาพระธรรม และพิจารณาไตร่ตรองให้เห็นแจ้งในอริยสัจสี่และกฎไตรลักษณ์ การปฏิบัติตปะในชีวิตประจำวัน เราสามารถนำหลักตปะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่จำเป็นต้องเข้าป่าปฏิบัติธรรมอย่างเดียว การควบคุมอารมณ์ เมื่อเกิดความโกรธหรือหงุดหงิดให้มีสติรู้ทันและพยายามระงับมันไว้ ฝึกหายใจเข้าออกลึกๆเพื่อสงบจิตใจ การลดความอยาก ฝึกหักห้ามใจไม่ให้ตามใจกิเลสที่อยากได้อยากมีมากเกินไป เช่น การรู้จักพอประมาณในการกิน การซื้อของหรือการใช้จ่าย การทำความดีอย่างสม่ำเสมอ เพียรทำบุญ ทำทาน รักษาศีล หรือช่วยเหลือผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง ไม่ย่อท้อแม้จะต้องเผชิญอุปสรรค การฝึกสมาธิภาวนา เจียดเวลาเล็กน้อยในแต่ละวันมานั่งสมาธิหรือเดินจงกรม เพื่อฝึกจิตให้สงบและมีกำลัง การพิจารณาไตร่ตรอง มันพิจารณาสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ไม่หลงไปกับภาพลวงตาหรือความสุขชั่วคราว ความเพียรเผากิเลสตปะ เป็นมงคลอันยิ่งใหญ่ที่เปรียบเสมือนพลังงานบริสุทธิ์ที่ขับเคลื่อนให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าในเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ เป็นความเพียรที่มุ่งตรงไปที่การชำระล้างจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ปราศจากเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย การที่เรามีความเพียรพยายามอย่างไม่ย่อท้อในการละอกุศลและสร้างเสริมกุศลธรรมให้เจริญงอกงามในจิตใจ จะนำมาซึ่งความเข้มแข็งทางจิตใจ ความสงบและอิสรภาพที่แท้จริงจากทุกข์ทั้งปวง ดังพุทธภาษิตที่ว่า ตปะเป็นมงคลอย่างยิ่ง